ในมุมหนึ่งของรัฐที่ปกคลุมไปด้วยหมอกยามเช้า ณ เมืองที่ครึ่งหนึ่ง เคยรุ่งเรืองกลับถูกกลืนกินด้วยความเสื่อมโทรมและความสิ้นหวัง ณ ที่แห่งนั้นความหวาดกลัวได้กัดกินจิตวิญญาณของผู้คนอย่างเงียบงัน มีเรื่องเล่าขานถึงการหายสาบสูญอันน่าสะพรึงกลัวของเหล่าดวงวิญญาณบริสุทธิ์ พวกเธอถูกพรากชีวิตไปอย่างโหดเหี้ยมในเงามืดแห่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คดีฆาตกรรมที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของบางสิ่งบางอย่างที่ชั่วร้ายเกินกว่าจะเข้าใจด้วยเหตุผล ทิ้งไว้ซึ่งปริศนาที่ดำมืดกว่าหลุมศพ ความจริงถูกบิดเบือน คำสารภาพเปลี่ยนไปมาดุจเงาที่เต้นรำในเปลวไฟ และปีศาจ มันไม่จำเป็นต้องปรากฏกายเพื่อทิ้งร่องรอยของความชั่วร้ายไว้ทุกอนูของเมืองและผืนป่าต้องคำสาปแห่งนั้น เรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าขานนี้จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับความหวาดกลัวที่แท้จริง ความหวาดกลัวที่อยู่เหนือเหตุผล เต็มไปด้วยคำถามที่ยังไร้ซึ่งคำตอบ และความมืดมิดที่ยังคงรอคอยอยู่ในเงามืดของเมืองที่สาบสูญแห่งนั้น สวัสดีครับ ผมนิน The Mythos Requiem วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปหาความจริงของคดีจากเหตุการณ์สยองขวัญที่สุดในรัฐแมสซาชูเซตส์ ว่าที่แท้จริงแล้วนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ กดไลค์ กด Subscribe แล้วเราไปลุยกันเลยครับ รัฐแมสซาชูเซตส์ ณ เมืองฟอลริเวอร์ ความหวาดกลัวได้กัดกินจิตวิญญาณของผู้คนอย่างเงียบงัน ที่นั่นมีเรื่องราวของหญิงสาวสามคน ได้แก่ โดรีน ไลสกี้ บาบาร่า ลาโพซา และคาเลน มาสเดน ผู้ที่ถูกพรากชีวิตไปอย่างโหดเหี้ยมในเงามืดของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จากคดีฆาตกรรมที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นฝีมือของลัทธิซาตาน ทิ้งไว้ซึ่งปริศนาที่ดำมืดกว่าหลุมศพ ความจริงกลับถูกบิดเบือนครับ คำสารภาพเปลี่ยนไปมา และปีศาจก็ไม่ได้ปรากฏขึ้นเลยในคดีนี้แม้แต่ครั้งเดียว ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ณ เมืองฟอริเวอร์ รัฐแมสซาชูเซตส์ ศพแรกที่ถูกพบเจอนั้นไม่ได้ถูกฝังแต่ถูกทิ้งไว้อยู่ที่กลางแจ้ง ราวกับเป็นคำเชื้อเชิญอันน่าสะพรึงกลัว เธอคือโดรีน ไลฟสกี้ วัย สิบเจ็ด ปี ร่างของเธอถูกพบใต้ที่นั่งอัฒจันทร์ฟุตบอลของโรงเรียนมัธยมท้องถิ่น แขนบิดงอผิดรูปร่างอยู่ด้านหลัง กะโหลกศีรษะแตกละเอียด เสื้อผ้าฉีกขาดวิ่น ไม่ว่าใครจะเป็นคนทำ มันต้องการให้มีคนมาเห็น ต้องการให้ใครก็ตามเข้าใจว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ในตอนแรกตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นเพียงอาชญากรรมบนท้องถิ่นและบนท้องถนนทั่วๆไป Fall River กำลังจะพังทลายลง อดีตเมืองอุตสาหกรรมที่เคยรุ่งเรืองกลับถูกกลืนกินด้วยความเสื่อมโทรมและการติดยาเสพติดครับ ที่เมืองแห่งนี้ในเวลานั้นหญิงสาวเกิดเป็นคดีหายตัวบ่อยครั้ง บางคนกลับมา บางคนไม่กลับมา และส่วนใหญ่ก็ถูกลืมเลือนไปตามกาลและเวลา แต่คดีนี้ไม่ใช่แค่ความรุนแรงธรรมดาแบบคดีทั่วๆไปครับ มันคือข้อความและจะตามมาด้วยสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่า ภายในห้าเดือนต่อมา ผู้หญิงอีกสองคนจะเสียชีวิต ร่างของพวกเธอถูกพบในสภาพถูกเผา กระดูกแตกหัก กระจัดกระจายอยู่ไปทั่ว ป่าฟรีทาวน์ฟอเรสต์ สถานที่ที่มีแผนที่ไปก็ไร้ประโยชน์ และส่งเสียงกรีดร้องที่ไม่มีวันเล็ดลอดออกมาได้ ใจกลางของเรื่องราวทั้งหมดนี้ คือลัทธิซาตานที่ถูกกล่าวหา หญิงสาวคนหนึ่งอ้างว่าได้เห็นพิธีกรรมบูชามนุษย์ที่น่าสะพรึงกลัว และชายคนหนึ่งที่บางคนขนานนามว่าปีศาจ เขาคือคาร์ล ดรู ภายใต้เงามืดของสามเหลี่ยมน้ำบริดจ์พอร์ต ความจริงและตำนานจะหลอมรวมเข้าด้วยกัน จนไม่มีใครสามารถแยกแยะได้ นี่คือเรื่องราวของการฆาตกรรม การบงการ พิธีกรรม และความหวาดกลัว เรื่องราวที่ถูกฝังไว้ใต้ความเงียบงันและตำนานพื้นบ้านนับศตวรรษครับ เรื่องราวนี้เหยื่อมีตัวตนอยู่จริง คำสารภาพที่เปลี่ยนไปมาเป็นของจริง Fall River นั้นเป็นเมืองที่ค่อยๆร่วงโรย ซึ่งครั้งหนึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่รุ่งเรืองริมแม่น้ำทอมสตัน โรงงานทอผ้าที่สร้างความมั่นคงให้กับเมือง ตอนนี้กลับยืนตระหง่าน ราวกับเป็นป้ายหลุมศพที่เงียบงัน เมื่อตำแหน่งงานหายไป โอกาสก็มาลายตาม บล็อกอาคารต่างๆผุพัง หน้าต่างถูกปิดตาย และหญิงสาววัยเยาว์ก็หายลับไปในซอย บางคนจมดิ่งสู่การติดยาเสพติด บางคนเข้าสู่วงการค้าประเวณี และบางคนก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางทางเท้าที่แตกร้าวและแสงไฟที่กระพริบไหว ความกลัวแบบโบราณและเก่าแก่ชนิดหนึ่งได้อย่างรากลึก ความกลัวที่กระซิบถึงพิธีกรรม คำสาบานด้วยเลือด และพลังที่มองไม่เห็นซึ่งรวมตัวกันอยู่ในเงามืด ในเช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ความกลัวนั้นได้ปรากฏขึ้นเป็นรูปธรรม อากาศเย็นเยือกผิดปกติสำหรับเดือนตุลาคม เรมอน แกนอน พนักงานซ่อมบำรุงกำลังตรวจตาบริเวณสนามแข่งขันของโรงเรียนอาชีวศึกษาเทคนิคไดมอนด์ รีเจียนัล ตามปกติก่อนพระอาทิตย์จะขึ้น เขายังจำความรู้สึกตอนอากาศที่หนักอึ้งกว่าปกติได้อย่างแม่นยำ เขาเล่าให้กับตำรวจฟังในภายหลังว่า เหมือนกับว่าโลกทั้งใบนั้นกลั้นหายใจและหยุดนิ่งไปทั้งหมด และแล้วเวลาประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเขาก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งใต้ที่นั่งอัฒจันทร์โลหะของสนามฟุตบอล นั่นคือร่างของเด็กสาว โดลีน ไรสกี้วัยสิบเจ็ดปีนอนขดตัวอยู่ ขาของเธอแยกออกจากกันอย่างผิดธรรมชาติแขนถูกปิดไปด้านหลังราวกับถูกมัด กางเกงยีนของเธอขาดรุ่งริ่งและเลือดชุ่มใต้ศีรษะกะโหลกศีรษะของเธอถูกกระแทกซ้ำๆอย่างรุนแรงจนยุบลง เศษคอนกรีตก้อนหนึ่งอยู่ไกลๆก็เปื้อนเลือดเช่นเดียวกัน เธอถูกพาตัวไปทุบตีและถูกทิ้งไว้ในที่โล่งแจ้ง เจ้าหน้าที่คนแรกที่มาถึงที่เกิดเหตุคือสารวัตรอลันซิลวา วิทยุแจ้งว่าเป็นคดีฆาตกรรมที่เป็นไปได้และภายในสามสิบนาทีนักสืบพอลแคลรี่ผู้สอบสวนมากประสบการณ์จากกรมตำรวจฟอลริเวอร์ก็มาหยุดยืนจ้องมองร่างของเด็กสาว เขากล่าวว่าเธอไม่ได้ถูกซ่อนเอาไว้ แคลรี่เล่าในภายหลัง มันไม่ใช่เรื่องของการหลีกเลี่ยงการจับกุมแต่นี่คือข้อความ แต่ว่ามันเป็นข้อความจากใคร ถึงใครก็ยังคงเป็นปริศนาต่อไป โดรีนไลสกี้เคยเป็นนักเรียนในนิวเบดฟอร์ดเธอเร่ร่อนมายังฟอลริเวอร์หลายเดือนก่อนถูกฆาตกรรมและเริ่มทำงานตามท้องถนนใกล้เบดฟอร์ดสตรีท เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหลายคนรู้จักเธอเธอเป็นเด็กสาวที่ยังเยาว์มีปัญหาและน่าจะอยู่ภายใต้การควบคุมของแมงดา เธอเคยบอกเพื่อนว่าเธอเจอคนคุ้มกันแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ คืนนั้นพยานอ้างว่าเห็นเธอประมาณสี่ทุ่มสามสิบนาทีใกล้สถานีขนส่งเธอมีท่าทีมึนเมาประหม่าและถูกพบเห็นว่ากำลังพูดคุยกับชายสูงในแจ็คเก็ตสีเข้ม การเสียชีวิตอย่างโหดเหี้ยมของเธอสร้างความตกตะลึงแก่กองกำลังตำรวจ แต่ในสายตาของสาธารณชนการฆาตกรรมของเธอแทบจะไม่เป็นข่าวหน้าหนึ่งเลย เพราะเธอเป็นเพียงแค่เด็กสาววัยรุ่นที่ทำงานบริการทางเพศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า การที่เธอทำงานบริการทางเพศหมายความว่าชีวิตของเธอนั้นถูกตัดสินไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่สำหรับนักสืบที่ยังคงเต็มใจเจาะลึกลงไป การฆาตกรรมของเธอนั้นไม่ได้ดูเป็นการสุ่ม มันเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่ง บางสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ หลังจากการตายของโดรีนไลสกี้ หญิงสาวที่ทำงานบริการตามท้องถนนใกล้กับเบดฟอร์ดและนอร์ทเมนก็เริ่มหายตัวไปจากจุดที่เคยอยู่ บางคนย้ายออกจากเมืองด้วยความหวาดกลัว คนอื่นๆเริ่มเอ่ยชื่อกระซิบกระซาบ คาร์ลดู โรบินเมอร์ฟีคาเลนมาสเดนและบาบาร่าเลโพซาพวกเขากระซิบกระซาบถึงการประชุมของลัทธิที่ลึกเข้าไปข้างในป่าสงวนแห่งรัฐฟรีทาวน์ฟอร์ริเวอร์เกี่ยวกับพิธีกรรมคาถาไล่รำและเลือด นักสืบไปได้ยินเรื่องราวของผู้หญิงที่ถูกลากเข้าไปในป่าและได้รับคำขู่ว่าจะไม่มีวันได้กลับออกมา มีการพูดถึงชายคนหนึ่งที่เชื่อว่าตัวเองนั้นเป็นร่างทรงของซาตาน เรื่องการบูชายัญและแท่นบูชาที่เปื้อนเลือด หญิงสาวส่วนใหญ่ก็เป็นผู้เสพติดยาเสพติด ไม่มีที่อยู่ และเป็นเพียงไม่กี่คนที่ต้องการพูดคุยกับตำรวจ ส่วนคนที่ยอมพูดก็จะดูหวาดกลัวเกินกว่าจะบอกความจริงทั้งหมด ไม่ใช่แค่เมืองที่ถูกหลอกหลอน ชาวบ้านได้กล่าวขานถึงสามเหลี่ยมบริดจ์เวิร์ดบริดจ์วอเตอร์มานานแล้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐแมสซาชูเซตส์ที่มีชื่อเสียงด้านเหตุการณ์แปลกประหลาด สามเหลี่ยมนี้รวมถึงฟอลริเวอร์ ฟรีทาวน์ และลาโฮบาร์ ภายในพื้นที่นั้นมีรายงานการพบเห็น ยู เอฟ โอ แสงประหลาด สิ่งมีชีวิตลึกลับ และสถานที่ประกอบพิธีกรรมที่ถูกทิ้งไว้กลางป่า ใจกลางสามเหลี่ยมนี้คือป่าสงวนแห่งรัฐฟรีทาวน์ ซึ่งเป็นพื้นที่กว้างใหญ่และมืดมิดที่นักเดินทางและนักเดินป่ารายงานว่าพบสัตว์ที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ ร่างบุคคลในหลุมที่ถูกขุดและซากกองไฟที่มอดดับแล้วล้อมรอบไปด้วยกระดูก เมื่อคดีฆาตกรรมของโดรีนเงียบลงโดยไร้ซึ่งผู้ต้องสงสัย นักสืบก็เริ่มฉงนใจ นี่เป็นเพียงการฆาตกรรมบนท้องถนนอีกคดีหนึ่งจริงหรือเปล่า หรือว่าฟอลริเวอร์ได้กลายเป็นบ้านของบางสิ่งที่มืดมิดกว่านั้น ต้นเดือนพฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถนนหนทางเงียบสงบลง แต่ไม่ได้ปลอดภัยขึ้นเลย บาบาร่า ลาโพซา เธอเองก็เป็นพนักงานบริการเช่นเดียวกัน แม้จะมีเพียงไม่กี่คนที่รู้ขอบเขตเกี่ยวกับเธอ คือเธออายุ สิบเก้า ปี และมีลูกหนึ่งคน ความสัมพันธ์ที่เปราะบางกับความเป็นจริง และมีนิสัยชอบหายตัวไปหลายวัน เธอเป็นที่รู้จักของตำรวจและนักสังคมสงเคราะห์ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นที่รู้จักของแอนตี้มาสเตส ชายสูงวัยผู้เปี่ยมด้วยความเชื่ออันมืดมิด ในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน บาบาร่าไม่ไปรับลูกจากพี่เลี้ยง เพื่อนๆไม่มีใครเห็นเธอ สถานที่ที่เธอไปเป็นประจำในตัวเมืองฟอลริเวอร์ ใกล้นอร์ทเมน ก็ไม่พบอะไร เธอหายตัวไป และมันเตสคือคนสุดท้ายที่ได้เห็นเธอ แอนดี้มันเตส อายุ สิบสี่ ปี รูปร่างสูง มีลักษณะที่คาดเดาไม่ได้ และบางคนบรรยายว่าเป็นลัทธิซาตาน เขาเป็นอดีตผู้ป่วยโรงพยาบาลจิตเวช มีความหลงใหลในเรื่องลี้ลับ หมกมุ่นอยู่กับการควบคุมบาบาร่า เขาจะบอกผู้คนว่าเขาสามารถเรียกวิญญาณได้ ว่าปีศาจสามารถถูกสั่งให้ทำตามคำสั่งได้หากจ่ายด้วยเลือด บางครั้งเขามองว่าการมีเพศสัมพันธ์นั้นเป็นการแลกเปลี่ยนอันศักดิ์สิทธิ์ และความรุนแรงชำระล้างจิตวิญญาณ เมื่อบาบาร่าหายตัวไป มาลเตสก็ไม่ช่วยตามหาเธอ เขากล่าวว่าเธออยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ หลายเดือนต่อมาในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นายพรานบังเอิญพบศพของเธอในป่าเปลี่ยวแห่งหนึ่ง นอกเมืองฟอลริเวอร์ เธอเสียชีวิตมาหลายสัปดาห์แล้ว หรืออาจจะเป็นหลายเดือนแล้วด้วยซ้ำ และร่างของเธอก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญที่รอการเปิดเผย ร่างของบาบาร่าราโพซาถูกพบในสภาพที่แทบจะจำไม่ได้ มีลักษณะที่เปื่อยยุ่ยหมดแล้วกะโหลกศีรษะร้าวและขากรรไกรหลุดลุ่ย สาเหตุการเสียชีวิตคือการบาดเจ็บจากการถูกกระแทกอย่างรุนแรง จุดที่พบศพอยู่ไม่ไกลจากเขตป่าสงวนแห่งรัฐฟรีทาวน์ แอนดี้ มาลเตสถูกจับกุมไม่นานหลังจากนั้นมันจะต้องใช้เวลาเกือบสิบปีกว่าจะตัดสินความผิดเขาได้แต่ในระหว่างนั้นหญิงสาวคนที่สามก็กำลังเล็ดลอดผ่านรอยร้าวไปแล้ว คาเลน มาสเดนวัยยี่สิบปีเธอเป็นคนฉลาดแกมโกงในชีวิตตามท้องถนน ผ่านความยากลำบากจากการติดยาการถูกทารุณกรรมและการขายร่างกายเพื่อความอยู่รอดมานานหลายปี เธอวนเวียนอยู่ระหว่างศูนย์พักพิงโมเตลและเบาะหลังรถยนต์เธอรู้จักทุกคนทั้งบาบาร่าโดลีนและที่สำคัญที่สุดคือคาร์ลดรู คาเลนไม่ได้แค่ทำงานให้กับดรูเท่านั้นแต่เธอหวาดกลัวเขาเธอหวาดกลัวอย่างสุดหัวใจ ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คาเลนซึ่งตกใจกับการตายของบาบาร่าและมั่นใจว่าเธอจะเป็นรายต่อไปได้เข้าหาตำรวจฟอลริเวอร์พร้อมกับเรื่องราวที่พวกเขาไม่รู้จะจัดการอย่างไร เธออ้างว่าคาร์ลดรูเป็นหัวหน้าลัทธิซาตานที่เคลื่อนไหวอยู่ในฟอลริเวอร์ว่าเขาใช้ความรุนแรงและพิธีกรรมเพื่อควบคุมหญิงสาวอย่างเธอ และเธอได้เห็นพิธีการบูชายัญมนุษย์ในป่า เธอไม่ได้เอ่ยชื่อบาบาร่าโดยเฉพาะเจาะจงแต่เธอกล่าวว่าเธอได้เห็นเด็กสาวคนหนึ่งถูกทุบตีคอถูกรัดและศพ ถูกทิ้งไว้ให้ปีศาจ นักสืบพอลแครีซึ่งรู้สึกหงุดหงิดอยู่แล้วกับความเงียบงันรอบคดีของโดลีนได้เอนตัวฟัง คาเรนดูหวาดกลัวมากเธอขอความคุ้มครองตำรวจเสนอที่จะย้ายเธอไปยังบ้านพักที่ปลอดภัยแต่เธอปฏิเสธเธอพูดว่ามันสายเกินไปแล้วฉันตายไปแล้วเธอพึมพำว่าเขาบอกฉันแล้วข่าวดรูนั้นแตกต่างจากมาลเตสอย่างสิ้นเชิงเขาไม่ได้หลงผิดแต่เขามีเป้าหมายที่ชัดเจน เขาเป็นผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นลัทธิซาตานและเป็นแมงดาแห่งฟอลริเวอร์ เขาควบคุมหญิงสาวที่ทำงานบริการด้วยกำปั้นคำขู่และเรื่องเล่าตำนานลึกลับ เขาอ้างตัวว่าเป็นมือขวาของลูซิเฟอร์และตามคำบอกเล่าของคาเลนและคนอื่นๆเขาเรียกร้องให้มีพิธีกรรมในป่าโรบินเมอร์ฟี่หญิงสาวอีกคนในแวดวงของดรูจะให้การในภายหลังว่าเขาใช้การบูชายัญสัตว์เพื่อรับสมาชิกใหม่ เขาจะสวดมนต์วาดวงเวทต่างๆและเรียกร้องเลือดเพื่อพิสูจน์ความจงรักภักดี ในโลกของดูไม่มีพระเจ้ามีเพียงอำนาจและอำนาจนั้นได้มาด้วยความหวาดกลัว คาเลนกล่าวว่าเธอพยายามจะหนีไปแต่ดรูเตือนว่า เธอจะเกิดอะไรขึ้นหากเธอหนีไป เขาบอกว่าฉันจะต้องลงเอยเหมือนคนอื่นๆเธอกล่าวไว้ในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ปีหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ คาเลนมาสเดนถูกตำรวจสอบสวนและสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง เธอประหม่ากระสับกระส่ายและสูบบุหรี่จัดตลอดการให้สัมภาษณ์ เธอขอให้ไปส่งที่โบสถ์เซนต์แมรี่ซึ่งเป็นอาคารหินที่เงียบสงบที่บางครั้งเธอไปนั่งคนเดียวในเวลากลางคืนนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่มีใครเห็นเธอมีชีวิตอยู่ เมื่อคาเรนมาสเดนไม่กลับไปที่พักในคืนนั้นยายของเธอก็แจ้งความคนหาย การหายตัวไปของคาเรนไม่ได้เป็นที่พาดหัวข่าวใดๆเลยแต่สำหรับนักสืบอย่างแครีมันคือจุดแตกหัก พวกเขามีหญิงสาวสามคนทั้งหมดเชื่อมโยงกันทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการทำงานบนท้องถนนในแวดวงของดรูและทั้งหมดต่างก็ให้ความหวาดกลัวต่อชีวิต และตอนนี้ทุกคนก็เสียชีวิตหรือหายตัวไปหมดแล้ว ความเงียบที่ปกคลุมฟอร์ริเวอร์เริ่มส่งเสียงกระซิบแห่งความหวาดกลัวที่ไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ภายใต้ความกดดันและอาจจะเป็นความกลัวของเธอเองโรบินเมอร์ฟีก็ได้ออกมาให้การเธอเล่าให้ตำรวจฟังถึงการฆาตกรรมของคาเรนมาสเดนอย่างละเอียดในลักษณะพิธีกรรมที่น่าขนลุก เธออ้างว่าคาร์ดูนั้นและชายอีกคนหนึ่งชื่อวิลลี่สมิธลากคาเรนเข้าไปในป่าเวสพอร์ตซึ่งอยู่ไม่ไกลจากชายแดนป่าฟรีทาวน์ที่นั่นพวกเขาได้ทุบตีกรีดคอและทารุณกรรมร่างกายและเผาชิ้นส่วนของร่างเธอในกองไฟพิธีกรรม เมอร์ฟี่กล่าวว่าดรูได้เรียกซาตานโดยยืนอยู่เหนือศพของคาเรนและประกาศว่าตนเองเป็นภาชนะของปีศาจ ในเดือนเมษายนเศษชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะของมนุษย์ถูกพบในตำแหน่งที่เมอร์ฟี่ได้บรรยายไว้การทดสอบในภายหลังยืนยันว่าเป็นของคาเรนมาสเดนด้วยคำให้การของเมอร์ฟี่และซากศพที่พบดรูและสมิธจึงถูกจับกุม เมอร์ฟี่เองก็ถูกต้องข้อหาร่วมด้วยเธอสารภาพว่ามีส่วนร่วมในการฆาตกรรมเธออ้างว่าเธออยู่ภายใต้มนต์สะกดของคาร์ดรูเนื่องจากเธอหวาดกลัวเขาเธอไม่มีทางเลือกอื่นแต่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเรื่องราวของเธอก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเธอเป็นพยานจากนั้นก็เป็นผู้มีส่วนร่วมแล้วเธอก็อ้างว่าเธอสร้างเรื่องทั้งหมดขึ้นมาเองเมื่อการพิจารณาคดีเริ่มต้นขึ้นเส้นแบ่งระหว่างความจริงความกลัวและเรื่องแต่งก็พลาเลือนไปโดยสิ้นเชิง ป่าสงวนแห่งรัฐฟรีทาวน์ฟอร์ริเวอร์มีพื้นที่กว่า ห้าพัน เอเคอร์เป็นป่าทึบรกทึบมีทางที่นำไปสู่พื้นที่ที่ไม่มีทางออกเนินเขาที่กลบเสียงและความเงียบสงบอย่างสมบูรณ์จนบดขยี้ความคิด การหลงทางในป่าเป็นเรื่องง่ายและการหายตัวไปยิ่งง่ายกว่านั้น ในเช้าที่หนาวเย็นและมืดมิดในเดือนเมษายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ทีมค้นหาขนาดเล็กได้เดินลุยพงหญ้าใกล้ถนนรีดในเวสพอร์ตซึ่งห่างจากขอบป่าเพียงไม่กี่ไมล์สถานที่นี้ได้รับมาจากโรบินเมอร์ฟีระหว่างการสอบปากคำเธออ้างว่าเป็นที่ที่คาวดรูพาพวกเขาไปทำพิธีบูชายัญ ที่นั่นในดินชื้นๆใต้กองแปรงและใบไม้แห้งพวกเขาพบสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนของกะโหลกศีรษะมนุษย์ การวิเคราะห์ทางนิติเวชยืนยันว่าชิ้นส่วนกะโหลกนั้นเป็นของคาเรนมาสเดนไม่พบฟันไม่พบชิ้นส่วนอื่นของร่างกายมีเพียงเศษกระดูกที่ไม่เกรียมและแตกหัก โรบินให้การว่าพวกเขาเผาผมของเธอทำลายใบหน้าและตัดนิ้วของเธอ หลักฐานที่ได้มานั้นน่าสยดสยองแต่ก็ตรงกับเรื่องราวของเธอ นักสืบจ้องมองเศษกะโหลกในความเงียบ พวกเขาได้หลักฐานที่ต้องการแล้ว เมื่อข่าวการฆาตกรรมครั้งที่สามแพร่ออกไป สื่อมวลชนก็เริ่มให้ความสนใจในที่สุด ไม่ใช่ที่ตัวเหยื่อ แต่เป็นที่ข่าวลือ นักข่าวต่างพากันเกาะติดคำว่าซาตาน พิธีกรรมในป่า การบูชายัญเลือด มนต์ดำ ลัทธิโสเภณีและแมงดาที่รับใช้ปีศาจ พวกเขามีชื่อเรียกสถานที่แห่งนี้ว่า สามเหลี่ยมบริดจ์วอเตอร์ ซึ่งถูกบัญญัติขึ้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยนักสัตว์ลึกลับวิทยา ลอเรนโคแมน สามเหลี่ยมนี้ถูกกล่าวขานว่าเป็นวังวนเหนือธรรมชาติ สถานที่แห่งแสงประหลาด สิ่งมีชีวิตลึกลับ กิจกรรมของโพลเทอร์ไกสต์และพิธีกรรมอันมืดมิด ป่าสงวนแห่งรัฐฟรีทาวน์ตั้งอยู่ใกล้ใจกลางสามเหลี่ยมบริดจ์วอเตอร์ และตอนนี้เหยื่อฆาตกรรมสามคนก็ถูกพบที่นั่นเช่นกัน ผู้คนเริ่มเรียกที่นั่นว่า ป่าต้องสาป นักเดินป่าหลีกเลี่ยง ชาวบ้านกระซิบกระซาบถึงร่างเงาและสัญลักษณ์ที่แกะสลักบนต้นไม้ แม้แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังยอมรับอย่างเงียบๆว่าพวกเขาเกลียดการลาดตระเวนในป่าตอนกลางคืน เพราะมันเป็นพื้นที่ที่เลวร้าย เจ้าหน้าที่คนหนึ่งกล่าวอ้าง และเป็นเช่นนั้นมาโดยตลอด ต่อมาคาลดรูถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมขั้นที่หนึ่งในคดีการเสียชีวิตของคาเรนมาสเดน อัยการโต้แย้งว่าเขาเป็นผู้นำลัทธิซาตานที่บงการการตายของเธอเพื่อรักษาการควบคุมกลุ่มพนักงานบริการทางเพศของเขา โดยอ้างว่าคาเรนต้องออกจากลัทธิกำลังจะเปิดเผยความจริง และได้ชดใช้ด้วยชีวิตของเธอ โรบินเมอร์ฟี่คือพยานปากเอก เธอให้การว่าดรูเชื่อว่าตนเองเป็นมหาสมณะแห่งซาตาน ว่ากันว่าเขาประกอบพิธีกรรมด้วยเลือด ตัดอวัยวะของสัตว์ และให้คำมั่นสัญญาว่าจะมอบอำนาจให้กับผู้ติดตามเพื่อแลกกับความภักดี เธอเล่าว่าเธอเห็นดรูกรีดคอคาเรน และเตะศีรษะของคาเรนพร้อมกับร่ายมนต์ของซาตาน และเผาซากศพของเธอเพื่อเป็นเครื่องบูชา นี่เป็นหนึ่งในคำให้การที่น่าตกตะลึงที่สุดในประวัติศาสตร์กฎหมายของรัฐแมสซาชูเซตส์ แต่โรบินไม่ได้เป็นเพียงแค่พยานเท่านั้น เธอยังเป็นผู้มีส่วนร่วมด้วย เธอถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมระดับที่สอง และได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตพร้อมโอกาสได้รับการทัณฑ์บน เพื่อแลกกับการให้ความร่วมมือ คำให้การของเธอได้ปิดฉากชะตากรรมของดรูไปแล้ว อย่างไรก็ตามแม้ในระหว่างพิจารณาคดี ข้อสงสัยก็เริ่มคืบคลานเข้ามา เมอร์ฟี่เปลี่ยนรายละเอียดคำให้การของเธอหลายครั้ง เธอสารภาพว่าเคยโกหกในอดีต ทนายฝั่งจำเลยก็โต้แย้งว่าเธอกำลังบงการระบบเพื่อลดหย่อนโทษของตนเอง และเรื่องราวเกี่ยวกับลัทธิซาตานทั้งหมดนั้นถูกสร้างขึ้นมา ไม่มีหลักฐานทางกายภาพใดๆที่เชื่อมโยงคราวดูกับคดีฆาตกรรม มีเพียงคำพูดของโรบินเมอร์ฟี่เท่านั้น ถึงกระนั้นคณะลูกขุนก็เชื่อเธอ ดรูถูกตัดสินว่ามีความผิดและต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีโอกาสได้รับทัณฑ์บน เมื่อดรูถูกคุมขังและเมอร์ฟี่อยู่ในเรือนจำ ฟอร์ริเวอร์พยายามที่จะเดินหน้าต่อไป แต่คำถามต่างๆกลับเพิ่มพูนยิ่งขึ้นใครกันแน่ที่ฆ่าโดรีนไลสกี้ทำไมเรื่องราวของเมอร์ฟี่ถึงเปลี่ยนแปลงมาอย่างตลอดเวลาและคาวดูเป็นผู้นำลัทธิจริงๆหรือเป็นเพียงแค่แมงดาที่ถูกใช้เป็นแพะรับบาปจากความตื่นตระหนกกันแน่แม้ผ่านไปหลายศตวรรษเมอร์ฟี่ก็ยังคงถอนคำสารภาพบางส่วนและเธออ้างว่าเธอโกหกภายใต้ความกดดันว่าตำรวจบังคับให้เธอเชื่อมโยงดรูกับฆาตกรรมว่าเธอต่างหากที่อยู่ในการควบคุมไม่ใช่ดรูในการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งเธอเคยพูดว่าไม่มีลัทธิไม่มีพิธีกรรมบูชายัญมีเพียงความกลัวและเลือดหลายปีหลังจากการพิจารณาคดีนักสืบกลับไปสำรวจป่าอีกครั้งและพบว่าพวกเขาพบวงหินที่เปื้อนขี้ผึ้งไม้กางเขนกลับหัวที่แกะสลักบนต้นไม้เศษซากสัตว์ที่จัดเรียงในรูปแบบพิธีกรรมและกระดูกที่ไม่เกรียมซึ่งไม่ทราบที่มาด้วยเหตุนี้เรื่องราวทั้งหมดที่รายล้อมด้วยสถานที่ดังกล่าวกลุ่มศึกษาเรื่องเหนือธรรมชาติจึงเริ่มสำรวจป่าด้วยกล่องสื่อสารวิญญาณและกล่องอินฟราเรด
Marsden were murdered as part of a satanic cult and prostitution ring.
บางคน อ้างว่าได้ยินเสียงกระซิบ บางคนจับภาพดวงวิญญาณบนกล้อง
Soon after, then seventeen-year-old Robin Murphy of Fall River
หรือบันทึกเสียงกรีดร้องที่ไม่ได้ยินด้วยหูเปล่า นักสืบคน หนึ่งออกจากป่าหลังจากการสำรวจและถูก
was convicted of second-degree murder for killing her girlfriend, Karen Marsden.
พบในสภาพช็อก หมดสติอยู่ในรถ ในเช้าวันรุ่งขึ้น
Because Murphy agreed to a
เขาไม่เคยกลับไปยังที่นั่นอีกเลยและไม่เคยพูดถึงที่
at the time, she was eligible parole.
นั่นในสิ่งที่เขา เห็น
This is video from one of her seven previous appearances asking for release.
คดีฆาตกรรมลัทธิ ฟอลริเวอร์ไม่ได้เกิดขึ้นอย่าง โดดเดี่ยว ต้นทศวรรษที่
Her testimony sent Carl Drew, the alleged head of a satanic cult,
หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบ อเมริกาเต็มไปด้วย ความหวาดกลัวใหม่ นั่นคือลัทธิ ซาตาน
and Andrew Maltais, another alleged cult member, to prison.
รายการโทรทัศน์ใน เวลากลางวัน ต่างพากันเตือนผู้ปกครองเกี่ยวกับนักบูชา
They were both sentenced to life without the possibility of parole.
ปีศาจที่แฝงตัวอยู่ตามซอกมุมของ สังคม รายการทอล์กโชว์นำเสนออดีตสมาชิกของ
Murphy is now sixty-one years old.
ลัทธิที่อ้างว่าเคยเห็นการ บูชายัญเลือดและพิธีกรรมมืดในเมืองเล็กๆของอเมริกา
According to the Herald News, the Massachusetts Parole Board granted her request for parole.
คดีโรงเรียนอนุบาล แม็กมาติน
The board said Murphy's history of trauma, her empathy for the victims,
และคดีเวสต์เมม ฟิส สามรวม ถึงหน้า หนังสือ อย่างไม เคิล รีเมมเบอร์ก
and getting a college degree while in prison played into their decision.
ลายเป็นส่วนหนึ่งของ ภาวะฮิสทีเรีย ระดับชาติ และที่ใจกลางของความตื่นตระหนกทางศีลธรรมของรัฐแมสซาชูเซตส์คือชื่อของคาร์ลดรู ชื่อของเขากลายเป็นคำย่อหน้าสำหรับสิ่งลี้ลับผู้นำลัทธิซาตานที่ใช้โสเภณีเป็นเครื่องสังเวยมนุษย์ เรื่องราวของพวกเขามีครบทุกอย่างทั้งเพศ การฆาตกรรมศาสนา เยาวชนและความชั่วร้าย และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ เรื่องนี้แล้วอาจจะเป็นคดีผีที่ไม่ได้มีเรื่องผีมากสักขนาดนั้นแต่เรื่องนี้คือเรื่องคดีฆาตกรรมของลัทธิซาตานของจริงอีกหนึ่งคดีครับ หากคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมบอกกันไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างด้วยความสุภาพและเป็นปัญญาชนนะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อมาคลิปใหม่ๆของ The Mythos Requiem ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ